อ๋อ อ๋อนี่ครับเจอแล้วครับขนมวงผมหามานานแล้วว่าทำยังไง นี่ครับป้าเขาเริ่มทอดขนมวงแล้ว ใช้แป้งอะไรครับขนมวงนี้
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ผสมกับมันนึ่ง
ผสมกันเลยนะครับ
มันอันนี้เอาไปนึ่งแล้วก็ผสมแป้ง
อ๋อมันนั่นมันอะไรครับ มันเทศ
แล้ว
อืม
มันจะพองมันจะไม่ไปไหม้
อ๋อ แป้งข้าวเหนียวผสมมันเทศนะครับ แล้วก็นี่ครับปั้นเป็นวงๆแล้วก็เอาไปทอดก่อน แล้วก็จะราดด้วยน้ำอ้อยใช่ไหมครับ จนกว่ามันจะลอยขึ้นมาหรือเปล่าฮะ ครับ TheGuidelanna นะครับผมอยู่ที่ตลาดอำเภอลับแลครับก็นี่ดูป้าเขากำลังทำขนมวงนะครับผมซึ่งมันทำจากแป้งข้าวเหนียวนะครับผมผสมกับมันเทศซึ่งเอาไปนึ่งแล้วก็ขยำกับแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็มาปั้นเป็นวง แล้วก็เอามาทอดอย่างนี้ครับตอนนี้ป้าเขากำลังทอดให้เราดูอยู่ครับ
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดนึงครับ
จะมีรสเค็มๆนิด
ใช่ครับต้องเค็มๆนิดนึง เอามาลอยเหลืองแล้วก็เอามาพักแล้วก็ราด
ครับ
อ๋อ
เคี่ยว
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวเดินไปรอบนึงเดี๋ยวมาดู
ครับผม โอเคครับ ครับ นี่ครับตอนนี้คือป้าเขากำลังเคี่ยวน้ำอ้อยอยู่นะครับผม เอาไว้สำหรับราดขนมวงนะครับก็ประมาณสัก10 นาทีครับ อันนี้คือขนมวงที่ทอดเรียบร้อยแล้วครับขึ้นมาพักไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับขนมวง ขนมไทยโบราณนะครับคล้ายๆกับโดนัทครับ ป้าขายยังไงครับขนมวง
3,500 บาท
3 อัน 5 บาท ขอบคุณครับ คุณยายไปก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ